สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมดอกทุเรียนระยะเหยียดตีนหนูนะครับ ปีนี้ดอกทุเรียนออกเยอะมากนะครับ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุหกปีสี่เดือนนะครับ เพิ่งฉีด ปุ๋ยทางใบไปนะครับ เป็นโนเทคซูเปอร์เค กับ เกอร์มาพัดนะครับ ฉีดพ่นสิบวันครั้งนะครับ ให้น้ำวันเว้นวันนะครับ ครั้งละ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ นี่ดูดอก ดอกเยอะมากนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ดอกระยะ เหยียดตีนหนูนะครับ ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่อง Big พา ชมสวนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ